ไม่หมดคุณผู้ชมครับเรื่องราวของ แผ่นดินไหวแล้วก็มีเหตุที่ทำให้ตึกถล่มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า
ค่ะ
ล่าสุดนะครับก็คือเรื่องของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เขายังคงรอคอย
ค่ะ
ญาติเขาลูกเขาสามีเขาภรรยาเขาเนี่ยให้กลับมาเนี่ยนะครับบางคนก็ มีความหวังแต่บางคนก็ ไม่มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับอย่างเช่นครอบครัวของชาวอุดรรายนี้ครับคือสูญหายในซากตึกถล่มสองรายนะครับแล้วก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งราย อีกหนึ่งนี่คุณพ่อคุณแม่ครับยังหวังให้มีปาฏิหาริย์นะครับ รายแรกที่พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับก็คือนายกิติกรหรือนายตั๋งครับอายุสามสิบสองปี เป็นชาวอำเภอโนนสะอาดครับอยู่ที่อุดรธานี เรื่องนี้นะครับทางฝั่งของนายไกรสอนนะครับแล้วก็นายอำนาจซึ่งเป็นพ่อและแม่ของนายตั๋งเปิดเผยแบบนี้ครับบอกว่าตั๋งนั้นเป็นลูกชายคนโต ทำงานรับจ้างก่อสร้างเกี่ยวกับการเดินท่อน้ำประปา ก่อนหน้านี้ทำงานอยู่ที่ภูเก็ต ตั๋งเนี่ยเพิ่งจะย้ายมาทำงานที่ตึกสตงได้เพียงสองสัปดาห์เองก็เกิดเหตุตึกถล่มนะครับทุกๆเดือนตั๋งจะส่งเงินมาให้พ่อและแม่เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย สองพัน บาท ก่อนเกิดเหตุแค่คืนเดียวตั๋งวิดีโอคอลมาคุยกับพ่อแม่ บอกว่าสงกรานต์นี้ หนูไม่รู้หนูจะได้กลับบ้านหรือเปล่านะถ้าไม่ได้กลับเดี๋ยวหนูจะโอนเงินไปให้พ่อกับแม่ใช้นะ แล้วตั๋งยังพูดจาแปลกๆบอกให้แม่เนี่ยดูแลตัวเองนะหนูรักแม่ ตนเองก็เอะใจว่าลูกชายเนี่ยไม่เคยพูดแบบนี้เลย และก็ไม่คิดเลยว่าคำพูดคำนี้จะเป็นคำพูดสุดท้ายนะครับหากดวงวิญญาณของลูกชายรับรู้อยากจะบอกนะว่าไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ขอให้ดวงวิญญาณของตั๋งไปอยู่ในที่สุขสบาย ส่วนเรื่องของงานศพ นายจ้างเนี่ยเขาจะนำกลับมาให้บำเพ็ญกุศลที่บ้านโดยจะตั้งบำเพ็ญกุศลหนึ่งคืนก่อนฌาปนกิจเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไม่เปิดเสียงของพ่อกับแม่แล้วกันเนอะเพราะว่าผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับการไปสัมภาษณ์พ่อแม่คนที่เสียชีวิตนะนะฮะ
ส่วนชาวอุดรอีกท่านหนึ่งที่ยังสูญหายก็คือคุณอุทัยอายุ สามสิบสาม ปี เป็นคนอำเภอบ้านดุง ทีมข่าวไปที่บ้านไปเจอกับคุณแม่แล้วก็ญาติญาติก็มารอฟังข่าวด้วยความตึงเครียด ทางคุณแม่ที่อายุ หกสิบ ปี คุณแม่หนูแปนบอกว่า เทพเป็นลูกชายคนเล็ก แต่งงานแล้วมีลูกน้อยสองคน ลูกชายอายุสี่ขวบ แล้วลูกสาวเพิ่งอายุได้หกเดือน ก่อนเกิดเหตุลูกชายยังโทรมาพูดคุย มาคุยเล่นกับลูกรู้ว่าลูกทำงานอยู่ชั้น สิบเก้า แต่หลังจากเกิดแผ่นดินไหว ไม่มีใครสามารถติดต่อเท่ได้อีกเลย ตอนนี้แม่ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าลูกยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็รอฟังข่าวจากลูกสะใภ้ที่ไปรอฟังข่าวอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนี้ยังไม่เจอร่างของลูกชาย ในใจแม่ก็ยังมีความหวัง ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับลูกของแม่ แม่เองเพิ่งเสียสามีไปตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมายังไม่พร้อม ยังไม่อยากที่จะเสียลูกไปอีกคนหนึ่ง ขอให้มีปัญหา ขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
เนี่ยนะครับ ก็จริงๆแล้วตอนนี้ คือเราเองเนี่ยอาจจะได้ยินได้ฟัง ในมุมของเหตุตึกถล่มที่จะรู้จักนะว่าเป็นพื้นที่ที่เสียหายนะครับแต่จริงๆแล้วก็ยังมีอย่างเช่นตากเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวของความเสียหายเกิดขึ้นด้วยอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ